สายข่าวของกอ.รมน.ชื่อว่ากิจ ได้ออกไป ข่มขู่ ญาติพี่น้อง ของคนไทยและคนไทยกะเหรี่ยงที่ถูกจับกุมตัวไปว่าห้ามไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดี เพราะเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนี่ครับเข้ามาจับคุมคนในแผ่นดินไทยแล้วนำตัวข้ามแดน ไปอยู่ที่ รัฐกะเหรี่ยงเมียนมา ก็ชี้เป้านะครับว่าขณะนี้ ทั้งคนไทย ทั้ง ชาติพันธุ์ กะเหรี่ยงแต่ว่ามีบัตรเป็นคนไทยเนี่ยถูกควบคุมตัวอยู่ระหว่างหมู่บ้านอะคาเดี๋ยวนะอยู่ระหว่างหมู่บ้านอเมคีเชื่อมต่อกับหมู่บ้านรีกัปปะ และ หมู่บ้านเมตตา อยู่ตรง กลางระหว่างการเชื่อมต่อของสามหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านอเมคี หมู่บ้านรีกะปะ และหมู่บ้านเมตตาซึ่งทั้งสามหมู่บ้านนี้อยู่ใน รัฐ กะเหรี่ยง ประเทศเมียนมาแต่เป็นสถานที่ควบคุมตัว ชาวบ้านที่ถูกจับไปจากบ้านบอถูกจับไปจาก บ้าน หินสี อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยที่จับเข้าไปเนี่ย ไปควบคุมตัว อยู่ฐานปฏิบัติการ ที่ผม ได้เอ่ยเมื่อสักครู่นี้ และขณะนี้ มีการใช้อิทธิฤทธิอิทธิพลของ หน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ มี สายข่าวของกอ.รมน.ชื่อว่ากิจ ได้ออกไป ข่มขู่ ญาติพี่น้อง ของคนไทยและคนไทยกะเหรี่ยงที่ถูกจับกุมตัวไปว่าห้ามไปดำเนินการแจ้งความดำเนินคดี และได้มีการประสานไปยังผู้ใหญ่บ้าน ในพื้นที่ตั้งแต่แนวชายแดนอำเภอด่านมะขามเตี้ยมาจนถึงแนวชายแดน อำเภอสวนผึ้ง ประสานกับ ผู้ใหญ่บ้านและกำนันในบริเวณนั้นให้บอกลูกบ้านว่าห้ามมีการไปแจ้งความดำเนินคดีห้ามออกหมายจับ ไม่ต้องการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจออกหมายจับนายสิงโตหรือพลจัตวาเพโลในฐานะผู้สั่งการ ให้จับคุมตัวคนไทยและคนกะเหรี่ยงที่เป็นคนไทยเนี่ย เข้าไปไว้ในฐานปฏิบัติการดังกล่าว เพราะนายเพโลพลจัตวาเพโลหรือนายสิงโตนั้น จะมีการเดินทางเข้าออกประเทศไทย เข้ามาที่บ้านบอ เข้ามาผ่านช่องทางตะโกเข้ามาที่บ้านบอเข้าไปที่ด่านมะขามเตี้ยบริเวณแถวบ้านหินสีนี่ เป็นระยะระยะ ดังนั้นหากนายเพโลหรือนายสิงโตหรือพลจัตวาเพโล ตามตำแหน่งที่เขาตั้งกัน มีหมายจับในประเทศไทย ตำรวจก็ต้องไปจับสิครับ ดังนั้นขณะนี้ ต้องตั้งคำถามกับนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน ในฐานะ ผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ถามผู้บัญชาการทหารบกถึงแม้วันนี้กำลังจะเกษียณในฐานะ ผู้อำนวยการ กอรมน. ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผู้บังคับบัญชาสูงสุดของหน่วยทหาร ที่ประจำอยู่แนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นเฉพาะกิจทัพพญาเสือหรือแม้กระทั่ง ตำรวจ ในพื้นที่ ซึ่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาสูงสุดของนายกรัฐมนตรีว่าการกระทำ ของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ที่พยายาม ไม่ให้มีการแจ้งความดำเนินคดีกับคนเข้ามาจับกุมคนไทย นั่นคือพลจัตวาเพโรหรือนายสิงโตนี้ วัตถุประสงค์ของการทำเรื่องนี้ คืออะไร ทำไมไปข่มขู่ ทำไมไปข่มขู่ญาติพี่น้อง ของชาวบ้านซึ่งเป็นคนไทยที่ถูก กองกำลังติดอาวุธของพลจัตวาเพโลนี่ จับจากประเทศไทยนำข้ามแดนไปยัง รัฐกะเหรี่ยงเมียนมาเนี่ยทำไม ไม่ให้เขาไปแจ้งความดำเนินคดี เพราะถ้าแจ้งความดำเนินคดีมันก็ต้องมีการออกหมายจับ ทำไมไม่ต้องการให้พลจัตวาเพโลถูกหมายจับ แล้วข่าวลือที่เขาอ้างกันว่ามีการขนแรงงาน เถื่อนข้ามแดน ช่องทางธรรมชาติข้างช่องทางตะโกวันหนึ่ง50 คนวันหนึ่ง100 คน มันเป็นผลประโยชน์ใช่หรือไม่ หากินด้วยกันใช่หรือไม่ จึงไม่ต้องการให้พลจัตวาเพโลนี่ถูกออกหมายจับโดยกระบวนการยุติธรรมของไทย นั่นคือไม่ต้องการให้ชาวบ้านไปแจ้งจับ ไม่ต้องการให้ตำรวจออกหมายจับ แรงงานเถื่อนที่ข้ามฝั่งมาบริเวณช่องทางตะโกเนี่ยวันละ50 คนถึง100 คน ยาเสพติด ซึ่งทะลักเข้ามา โดยเฉพาะยาบ้า นี่คือสองเหตุ ที่ไม่ต้องการ ให้ชาวบ้านในพื้นที่ ไปแจ้งความดำเนินคดี ไปข่มขู่ชาวบ้านถ้าใครไปแจ้งความจะดำเนินการ เอาถึงขนาดว่า ฆ่ายกครัวเลย ชีวิตของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในแนวชายแดนถ้าตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่ม ที่ไม่ใช่ต่อสู้เพื่อเอกราชไม่ใช่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยแต่กลายเป็นกองกำลังติดอาวุธ ที่ทำหน้าที่ รีดไถประชาชน ทำหน้าที่ขนแรงงานเถื่อนหรือทำหน้าที่คุ้มครองขบวนการขนยาเสพติดเข้ามาในประเทศไทยอย่างนี้เหรอครับ นี่ไม่ใช่ทหาร นี่ไม่ใช่ KNU นี่ไม่ใช่ KNLA นี่ไม่ใช่ KTLA แต่มันคือกองโจร มันคือกองโจรติดอาวุธ ที่รับการคุ้มครองอาชญากรที่ทำผิดกฎหมายกระบวนการค้าแรงงานเถื่อนกระบวนการค้ายาเสพติดและใครก็ตามที่ รายงานพฤติกรรมของคนเหล่านี้ก็ถูกจับ ถูกลากตัวเข้าไปในเมียนมาในรัฐกะเหรี่ยงแล้วฆ่าเขาทิ้งตอนนี้นี่ พอข่าวออกมานี่ยังไม่ทำอะไร นี่ผมบอกนะครับให้หน่วยงานความมั่นคงประสานบริเวณจับคุมขังไว้เนี่ยอยู่ระหว่างหมู่บ้านอเมคีหมู่บ้านรีกัปปะและหมู่บ้านเมตตา อยู่ตรงกลางสามหมู่บ้านนี่แหละครับเป็นฐานปฏิบัติการและจับตัวของคนที่ถูก จับไปจากประเทศไทยไปกุมตัวอยู่ตรงนี้ ให้รีบประสานงานครับเพราะตอนนี้ คนที่ถูกจับไปบางคนก็มีสภาพย่ำแย่เหมือนกัน ป่วยหนักไปคนหนึ่ง ชาวบ้าน เขาแจ้งเขารายงานให้ญาติพี่น้องเขาทราบ ขนาดญาติพี่น้องเขายังทราบเป็นไปได้ยังไงที่หน่วยงานความมั่นคงตลอดแนวชายแดนไม่ทราบเรื่องนี้ อย่าพยายามปิดฟ้าด้วยฝ่ามือ เรื่องนี้ต้องช่วยคนไทยครับ การจับกุมตัวคนไทยเข้าไปในรัฐกะเหรี่ยงเมียนมา จะด้วยสาเหตุใด ผลประโยชน์เรื่องใดเราไม่ทราบแต่การกระทำนี้การบุกเข้ามาจับกุมคนไทยในแผ่นดินไทยคือความผิด แล้วอย่าไปข่มขู่เขาให้เขาไปแจ้งความและออกหมายจับ ให้ออกหมายจับพล จัตวาเพโลหรือไอ้สิงโตเนี่ย ให้เรียบร้อย เพราะเป็นการประกอบอาชญากรรม ในการ อุ้ม จับบุคคลกักขังบุคคล ซึ่งเกิดเหตุในแผ่นดินไทยและลากตัวข้ามฝั่งไปยังรัฐกะเหรี่ยงเมียนมา ดังนั้นต้องบอกนายเศรษฐาทวีสินนะครับในฐานะหัวหน้ารัฐบาล ดูแลทั้ง กรมการปกครอง ดูแลทั้งตำรวจดูแลทั้งกองทัพนายเศรษฐาต้องสั่งการเรื่องนี้อย่างรีบด่วนตรงไปตรงมาครับ เมื่อกระทำผิดในประเทศไทยก็ต้องออกหมายจับสิครับ จะไปขอให้คนไม่ไปแจ้งเพื่อไม่อยากออกหมายจับ นี่เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง นี่ต้องฝากด้วยนะครับเพราะขณะนี้ชาวบ้านเขาก็ ลำบาก ใจก็เป็นห่วงญาติพี่น้องที่ถูกกองกำลังติดอาวุธของพลจัตวาเพโลจับไป จะไปแจ้งความก็ถูก สายข่าว ของกอรมนมาข่มขู่ว่าอย่าไปแจ้งความเดี๋ยวจะเป็นอันตรายทั้งครอบครัว มัน ถูกกดขี่ ผีซ้ำด้ามพลอยอย่างนี้เนี่ย น่าเห็นใจพี่น้องประชาชนตลอดแนวชายแดนนะครับเรื่องนี้ให้เร่งรีบดำเนินการแก้ไขเสีย